ท็อปสส รับทัวร์นกขมิ้นนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สุพรรณ ประภัตร เปิดบ้านดินเนอร์ เศรษฐา ขอบคุณ อนุทิน ไม่ขวางปมสั่งรื้อ กัญชา เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทัวร์นกขมิ้นในพื้นที่สี่บุรีเริ่มที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดแรกโดยนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เดินทางมายังวัดป่าเลไลวรวิหาร วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ชทพ.นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการสุพรรณบุรีรวมทั้งสสพรรคชทพมารอต้อนรับประกอบด้วยนายสรชัดสุจิตสสสุพรรณบุรีนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสสสุพรรณบุรี นายนพดลมาตรศรีสสสุพรรณบุรีขาดเพียงนายเสมอกันเที่ยงธรรมที่ไม่ได้เดินทางมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีเนื่องจากติดภารกิจต่างประเทศ นายกรัฐมนตรีสักการะหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณมาแต่โบราณกาลพร้อมถวายพวงมาลัยและผ้าห่มหลวงพ่อโตก่อนที่จะกราบนมัสการพระธรรมพุทธิมงคล หรือหลวงพ่อสะอิ่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะจอสุพรรณบุรี จากนั้นนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะสักการะพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองที่วัดเขาทำเทียมตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกราบนมัสการและสนทนาธรรมกับพระสุพรรณวชิราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามาดูการบริหารจัดการน้ำที่นี่ที่ทางคุณพ่อของนายวราวุธคือนายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีทำไว้ดีมากเผื่อจะเอาไปทำที่จังหวัดอื่นได้บ้าง แต่ถึงแม้ว่าจะทำดีแล้วก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ดีเราก็ช่วยกับกรมชลประทานและทหารราบพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ต่อมานายเศรษฐาเดินทางถึงบ้านเรือนไทยตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายประภัตรโพธสุทนเลขาธิการพรรคชทพเพื่อร่วมรับประทานอาหารเย็น ในโอกาสเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีร่วมโต๊ะรับประทานอาหาร สิบเจ็ด เมนูกับนายประภัตรโดยมีนายวราวุธ นายเสริมศักดิ์ นายสรวงศ์เทียนทอง สสสแก้ว และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ทท นายฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัด มหาชน ร่วมโต๊ะด้วยโดยนายประภัตรได้แนะนำเมนูต่างๆโดยเฉพาะเมนูไข่พะโล้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชอบกินมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเมนูมื้อเย็นในวันเดียวกันนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด เมนูพื้นบ้านอาหารคาวหวาน ประกอบด้วยกุ้งทอดเกลือพะโล้ยำใหญ่ปลาม้าสามรสปลาช่อนชมสวนสมุนไพรแกงบวนปลาร้าหัวตาลแกงบอนจับฉ่ายกะหล่ำปลี แกงส้มไหลบัวดอกสลิดปลาสลิดทอดไก่ผัดสมหวังแห้วน้ำพริกปลาสลิดบวกผักสดแกงไก่ไทยหน่อไม้สดหมูแดดเดียวต้มยำไก่บ้านไก่ต้มน้ำปลาส่วนเมนูของหวานประกอบด้วยทับทิมกรอบข้าวเหนียวถั่วดำและขนมชั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังรับประทานอาหารเสร็จนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อพักค้างคืนก่อนลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม วันเดียวกันนายเศรษฐาโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X ขอบคุณนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพอทหลังให้สัมภาษณ์ถึงการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดว่าไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลชี้นายกรัฐมนตรีพูดไม่ผิดเพราะทุกฝ่ายต้องทำเพื่อประชาชน ยอมรับคุยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอาจต้องรื้อรายงานประชุมเดิมเหตุเคยลงมติหนุนปลดล็อกร่วมกันยันถ้าเปลี่ยนแปลงต้องคำนึงทุกฝ่ายหลังสายเขียวเตรียมเคลื่อนไหว โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องคำนึงถึงทุกฝ่ายต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดรัฐบาลเราเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งครับขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินที่ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันมาโดยตลอด